คือคณะวิศวะนะครับ ตอนนี้คือเย็นวันที่ เท่าไหร่ วันที่ 10 มกราคมนะครับ เรามาดูว่าเส้นทางนี้ นี่คือป้ายรถเมล์นะครับ สงสัยว่ามันมีสะพานตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราเดิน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  ก็จะเห็นสะพานดีมากข้าม มา สะพานสร้างอย่างดี จากป้ายรถเมล์เมื่อตะกี้ เนี่ยครับ ข้ามมาอีกด้านหนึ่งละ อุ๊บ มองกลับไป ทางนู้นนะครับ นี่คือสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้ นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันมีรูทางออก ฝั่งตรงนี้ด้วย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครผ่านมาได้นะครับรูนี้ คนอาจจะเดินเป็น ประตูนี้ได้เลยนะครับ เดินไปทางนี้ โอเค พอแล้วมั้ง